สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาป้อนออเดอร์นะคะ จากป้าอีทนะคะ น้อง <laughs> ยังหอบอยู่เลย <laughs> น้องใบเฟิร์นเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็มาเสิร์ฟออเดอร์นะคะ ให้เลยนะคะนี่พ่อขวัญเพิ่งผูกเลยนะคะ เพิ่งมาถึงนะคะเพิ่งเลิกงานแม่ขวัญก็มาเตรียมผลไม้จัดป้อนเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณออเดอร์จากป้าอีทนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาปิดร้านออเดอร์ผลไม้ในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นนะคะ ปรารถนาสิ่งใดสมหวังดังปรารถนานะคะ ทำงานกิจการใดอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ป้าอีทและคุณลุงสุขภาพพนามัยแข็งแรงนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูครอบครัวช้างใบเฟิร์นนะคะครอบครัวช้างพังประกายแก้วนะคะ อร่อยไหมล่ะอ้วน เดี๋ยวนั่งถ่ายดูซิจะสูงขึ้นไหม วันนี้ออเดอร์ของเราก็จะเป็นกล้วยแล้วก็อ้อยนะคะ ผลไม้หวานนะคะ มืดครึ้มนะคะ มืดแล้วนะคะ6 โมงก็มืดแล้วทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว6 โมงก็เริ่มมืดแล้ว น้องใบเฟิร์นกินอย่างอร่อยเลยค่ะ เลิกงานมาเหนื่อยๆก็ได้กินของหวานนะคะ วันนี้แม่ขวัญก็ขอบคุณคุณแม่พีพีเนาะนะคะ ที่มาประเดิมเปิดออเดอร์ให้อ้วนนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ อันนั้นก็จัดป้อนไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะ นี่ก็จะเป็นออเดอร์จากป้าอีทนะคะ ที่ท่านได้มาเมตตาปิดออเดอร์ให้นะคะ ในวันนี้นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้ป้าอีทร่ำๆรวยๆเฮงๆนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ดังปรารถนาธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ครึ้มมากเลยนะคะ มืดมาแล้วนะเพื่อนๆก็กำลังเลิกงานมาเหมือนกันนะคะ ใบเฟิร์นก็เพิ่งจอดถึงหลักนอนเลยนะคะ บางเชือกก็ยังมาไม่ถึงนะคะ วันนี้เดินไว <laughs> นึกถึงของกินอยู่บ้านแน่เลยเดินไวเนี่ย จับโยนจับโยนเลยบอกว่าหิวแรง หิวแรง ไม่พูดไม่จาเลย โอ้ยทำไมมืดจัง กล้องเริ่มมืดแล้ว ดีใจมากเลยวันนี้ได้ปิดร้านไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะพาพ่อขวัญ ไปทำธุระส่วนตัวของเขาบ้าง <laughs> เลิกงานมามีแต่ค่ำเลยนะคะ ไม่เคยได้ออกไปไหนเลย เดี๋ยวจะพาพ่อควานไปตัดผมตอนนี้เหมือนคนป่ามากเลย เหมือนคนป่าเลยนะคะ วันนี้ได้ปิดร้านแล้วก็เดี๋ยวจะพาพ่อควานไปตัดผมนะคะ วันนี้ <laughs> ค่ะวันนี้แม่ขวัญก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องพังประกายแก้วนะคะ ช่องเล็กๆครอบครัวเล็กๆของเราด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูเมตตานะคะ น้องใบเฟิร์น เดี๋ยววันนี้แม่ขวัญก็จะปิดพักไลฟ์ปิดคลิปเลยนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจน้องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ